ทุกคนมายังสนามรบที่ Frieren ได้ทำให้มันจบ ท่านเขาไม่อยากจะเชื่อเลย ทั้งที่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือด แต่กลับไม่เกิดความเสียหายรุนแรงเลย ขอบคุณ Frieren ที่ให้ความเคารพต่อเหล่าวีรบุรุษแห่งกลุ่มประเทศทางตอนเหนือ ท่านเขาจะมอบรางวัลในขอบเขตที่ทำให้ได้ แต่สิ่งที่ Frieren ต้องการคือหนังสือเวทมนต์ของจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่ฟรังเม ที่สืบทอดกันมาในตระกูลกราเนตที่บันทึกเกี่ยวกับบาเรียป้องกัน แม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของปลอม แต่นี่ก็เป็นงานอดิเรกของ Frieren ก่อนที่คณะนี้จะออกเดินทาง ท่านเขากราเนตจะไปส่งถึงหน้าประตูเมือง เหมือนว่าสถานการณ์ในที่ราบสูงตอนเหนือในตอนนี้ไม่สู้ดีนัก ทำให้มีการจำกัดการผ่านทางของประชาชน แม้แต่นักผจญภัยเองก็จำเป็นต้องมีจอมเวทชั้นหนึ่งร่วมทางไปด้วย จอมเวทชั้นหนึ่งก็คือคุณวุฒิของจอมเวทที่รับรองโดยสมาคมเวทมนต์แห่งภาคพื้นทวีป แฟนก็ได้มาจากนครศักดิ์สิทธิ์ตอนก่อนออกเดินทางเป็นใบรับรองจอมเวทชั้นสาม Frieren เองก็มีใบรับรองแต่เป็นตราไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์คงใช้ไม่ได้แล้ว กลุ่มประเทศทางตอนเหนือเองก็มีสถานที่จัดการสอบชั้นหนึ่งด้วย ที่เมืองเวทมนต์ที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศทางตอนเหนือออยซาร์ดอยู่ข้ามเทือกเขาสแวร์ไปอีกไกล ตระกูลกราเนตจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้อย่างแน่นอน ขอให้เป็นการเดินทางที่ดี แล้วทั้งสามคนก็ออกเดินทางกันต่อไป ฤดูหนาวมาเยือน หน้าหนาวแถวนี้หนักหนามาก ถ้าดูถูกอาจตายได้เลย สิ่งที่พรากชีวิตผู้คนไปมากที่สุดในการทำศึกกับกองทัพราชาปีศาจก็คือ ฤดูหนาวที่กลุ่มประเทศทางตอนเหนือนี่แหละ ไม่นานคณะนี้ก็หลงทางท่ามกลางพายุหิมะ ยี่สิบแปด ปีหลังผู้กล้าฮิมเมลจากไป กลุ่มประเทศทางตอนเหนือ ภูมิภาคเด็กเค สตาร์กก็หมดสติไปทำให้แฟนต้องแบกเขา ปาร์ตี้นี้ก็เดินทางมาถึงกระท่อมที่ยังอยู่ในสภาพดี ข้างในมีเอลฟ์คนหนึ่งกำลัง squat อยู่เพื่อเป็นการอบอุ่นร่างกาย แฟนก็จุดไฟในเตาผิง กระท่อมนี้ก็อบอุ่นขึ้น เอลฟ์คนนี้ก็แนะนำตัวเองว่าชื่อครับเป็นมัง อุณหภูมิร่างกายของสตาร์กก็เริ่มลดลง ครับจึงให้ความอบอุ่นบนเตียงทั้งคืน สตาร์กก็ดีขึ้น ฝืนฝ่าเทือกเขาสแวร์ไปก็เหมือนฆ่าตัวตายคงต้องอยู่ที่นี่ไปสักพัก ใกล้ครึ่งปีผ่านไปฤดูหนาวของกลุ่มประเทศทางตอนเหนืออันยาวนานก็ใกล้จบลงครับทำเครื่องรางเทพธิดาให้ Frieren นำไปให้แฟน เธอเป็นเด็กดีที่มีศรัทธาแรงกล้า คงเป็นอิทธิพลที่มาจากการเลี้ยงดูโดยบาทหลวงทำให้เธอยังไม่ลืมความขอบคุณต่อท่านเทพธิดา ครับกับปาร์ตี้ของ Frieren จะไปกันคนละทางจึงต้องจากลากันตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็จบลง